สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการมองรอบทิศค่ะวันนี้นะคะยังเจอกับหญิงนันทพัฒน์พิมพาค่ะเป็นประจำทุกวันจันทร์เรามีเรื่องราวดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยค่ะในช่วงปิดเทอมแบบนี้นะคะเด็กๆกับน้ำนี่เป็นของคู่กันเลยค่ะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยชอบมากเรื่องของการเล่นน้ำเนี่ยนะคะและปัญหาที่ตามมานั่นก็คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการเล่นน้ำทำให้เด็กๆนั้นจมน้ำเสียชีวิตนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาดูสถิติตัวเลขนะคะของการเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นรวมไปถึงแนวทางวิธีการในการที่จะรณรงค์ป้องกันเด็กจมน้ำโดยเฉพาะในช่วงปิดเทอมแบบนี้นะคะโดยวันนี้ค่ะหญิงได้เชิญผู้ร่วมรายการเนี่ยนะคะมาพูดคุยกับเราสามท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกค่ะคุณเกศราแสนสิริทวีสุขนะคะท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานระบาดวิทยาและข่าวกรองสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เจ็ดอุบลราชธานีนะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากน้ำนะคะท่านเฉลิมศักดิ์กลิ่นบัวค่ะ ท่านสุดท้ายนะคะคุณบุญช่วยบุญเย็นค่ะประธานหาดศรีพิรมนะคะตอนนี้ทั้งสามท่านอยู่ในรายการแล้วค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องของเด็กจมน้ำ ตรงนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะ ค่ะมันสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับสถานการณ์ของการจมน้ำนะคะจมน้ำก็เปรียบเสมือนภัยเงียบนะคะแล้วก็เป็นภัยร้ายที่มากับความชุ่มฉ่ำนะคะถ้าเรามองดูสถานการณ์จมน้ำของทั่วโลกนะคะจากการรายงานขององค์การอนามัยโลกเราก็จะพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำปีละประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น กว่าคนนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่งนี้จะเป็นเด็กอายุ เป็นกลุ่มคนอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ
อืม
และพอมาเจาะลึกลงไปต่ำกว่า สิบห้า ปีก็จะพบว่าสาเหตุการเสียชีวิตของคนทั่วโลกจากการจมน้ำนี่จะเสียชีวิตมากเป็นอันดับสามนะคะรองจากโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบแล้วก็โรคเอดส์นะคะส่วนในสถานการณ์ของประเทศไทยนี้การจมน้ำนี่เป็นสาเหตุนำของการเสียชีวิตในกลุ่ม ของการบาดเจ็บโดยไม่ตั้งใจในเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอุบัติการณ์นี้มันจะสูงกว่าโรคที่เราคุ้นเคยอย่างเช่นไข้เลือดออกประมาณถึง ยี่สิบ เท่าตัวเลยนะคะการจมน้ำของเด็กไทยณปัจจุบันนะคะปีหนึ่งก็จะมีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำเกือบ หนึ่งพันสามร้อย คนนะคะถ้าเราคิดเฉลี่ยเป็นรายวันนี้ก็ประมาณถึง
ค่ะ อืม
สามถึงสี่ คนนะคะค่ะก็ถือ
ดูตัวเลขแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะคะ เหตุการณ์แบบนี้
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นในระดับประเทศ
ค่ะ
ค่ะ และในระดับพื้นที่รับผิดชอบของสครเจ็ดเองเป็นยังไงคะตัวเลข
ในพื้นที่รับผิดชอบของสครเจ็ดนะคะโดยเฉพาะในเขตสุขภาพที่สิบนะคะซึ่งมีห้าจังหวัดด้วยกันนะคะ
ค่ะ
จังหวัดอุบลจังหวัดยโสธรจังหวัดศรีสะเกษอำนาจเจริญแล้วก็
ค่ะ
มุกดาหารนะคะซึ่งมันมีตัวเลขเป้าหมายที่ปักธงร่วมกันในของกระทรวงสาธารณสุขนะคะจะต้องไม่เกิน
ค่ะ
หกจุดห้า ต่อประชากรเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีแสนคนปรากฏว่าของเราในภาพรวมนี่ก็ประมาณ
อืม
แปดจุดห้า
ทะลุเป้าไปเลย
ค่ะเขาก็เลยกำหนดให้เราเป็นพื้นที่สีแดงนะคะที่จะต้องเร่งรัดการดำเนินการนะคะ
ค่ะ ค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีหรือเปล่าคะ
ค่ะจังหวัดอุบลก็จะสูงที่สุดในเขตบริการสุขภาพที่สิบนะคะก็มีผู้เสียชีวิตประมาณสามสิบเก้ารายนะคะ
ค่ะ ตรงนี้มันปัจจัยมันมาจากอะไรคะ ที่อุบลเนี่ยถึงมีตัวเลขสูงขนาดนี้
ค่ะส่วนหนึ่งมันจะถ้าดูในภาพรวมมันก็เหมือนกับหลายๆประเทศนะคะหลายๆจังหวัดนะคะเพราะว่าเราก็มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติแล้วก็แหล่งน้ำที่สร้างขึ้นมากมายนะคะประกอบกับปัจจัยเสี่ยงของการ
ค่ะ
จมน้ำนะคะถ้าถ้าดูแล้วมันก็จะมีปัจจัยทั้งที่เป็นด้านตัวบุคคลแล้วก็ปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
พอเรามาดูในด้านของปัจจัยด้านบุคคลนะคะมันก็จะแตกต่างกันในกลุ่มเด็กกับผู้ใหญ่
ค่ะ อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นกลุ่มเด็กเล็กๆนะคะก็จะเป็น สถานที่การจมน้ำเสียชีวิตนี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำภายในบ้านหรือว่ารอบบ้านซึ่งเป็นภัยเงียบที่เรานึกไม่ถึงนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ภาชนะเก็บน้ำแค่ หนึ่งถึงสอง นิ้วนี่ก็จะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้นะคะ
อืม
ซึ่งก็เป็นปัจจัยมาจากการดูแลของผู้ดูแลเด็กนะคะแล้วก็รวมทั้งการจัดการสิ่งแวดล้อมให้ให้ปลอดภัยนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเด็กโตที่เราคุยกันในเรื่องของปัญหาช่วงปิดเทอม
อา ค่ะ
เราจะพบว่าเสียชีวิตเยอะมากนะคะประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย รายต่อปี
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นเด็กโตนี่ก็จะเกิดจากแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติกับแหล่งน้ำถ้าเป็นทางอีสานหรือว่าทางบ้านเราอย่างเช่นของจังหวัดอุบลก็จะเป็นแหล่งน้ำที่เขา ขุดเจาะมาเพื่อการเกษตรค่ะก็จะพบว่าเด็ก
อืมเป็นหนองน้ำเป็นบึงน้ำอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่
น้องน้ำ ค่ะ ค่ะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่เสียชีวิตเด็กก็จะชวนกันไปเล่นน้ำโดยเฉพาะช่วงว่างอากาศร้อนหน้าปิดเทอมก็จะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ทุกวันซึ่งต่างจากถ้าเป็นช่วงที่เด็กเปิดเทอมนี่ก็อาจจะเสียชีวิตในช่วงวันหยุดตอนบ่ายแต่ว่าถ้าเป็นปิดเทอมนี่เป็นเรื่องน่าห่วงนะคะว่า
ค่ะ อือฮึ อืม คือเขาว่าง
อาจจะ มี การเสียชีวิตได้ทุกวันเลยนะคะ
ค่ะ แล้วทีนี้เด็กที่เสียชีวิตในช่วงปิดเทอมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในช่วงวัยประมาณกี่ขวบคะ
ที่เราดูจะพบมากที่สุดก็ เป็นเด็กต่ำกว่าสิบห้าปีและพอเรามาเจาะลึกในกลุ่มก็จะเป็นประมาณ
อืม
ห้าถึงเก้า ปีนะคะที่เสียชีวิตมากที่สุดนะคะ
โอ้โห กำลังน่ารักเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
ห้าถึงเก้าปี
ค่ะ
จะเสียชีวิตมากที่สุดโดยเฉพาะในช่วงที่ปิดภาคเรียนแบบนี้ปัจจัยความเสี่ยงก็คือมีทั้งตัวบุคคล
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็
แล้วก็
สิ่งแวดล้อมนะคะ
สิ่งแวดล้อมหมายถึงว่าแหล่งน้ำต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หนองน้ำสาธารณะอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามันมีอยู่รอบตัวนะคะก็เด็กสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ทีนี้อาจจะ
ค่ะ
ผู้ปกครองก็อาจจะไม่สามารถที่จะดูแลใกล้ชิดเด็กได้ตลอดเวลานะคะโดยเฉพาะช่วงเด็กปิดเทอมแล้วก็ พอแหล่งน้ำที่มันเป็นแหล่งเสี่ยงนะคะก็จะไม่ได้มีการ ทำรั้วหรือว่าปรับป้ายเตือนอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเด็กก็จะมักจะชวนกัน
ป้องกัน
ไปเล่นน้ำนะคะก็เลยเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะและอย่างอุบลเองก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็มีความเสี่ยงด้วยไหมคะ
ค่ะอย่างแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำนะคะส่วนหนึ่งเราก็จะพบในในเด็ก โตขึ้นมาหน่อยนะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเด็กปิดใกล้จะปิดเทอมมันจะมีปัดฉิมนะคะพอพอเลิกืเสร็จปุ๊บเขาก็จะชวนกันไปเล่นในแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
อืม อ ม ค่ะ
แล้วก็ ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่เราพยายามที่จะส่งเสริมในเรื่องของการจัดการความปลอดภัยในแหล่งน้ำโดยเฉพาะใน แหล่งท่องเที่ยวโดยอาศัยการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องว่าเราจะมีมาตรการที่กำหนดเป็นข้อข้อกำหนดของหาดว่ายังไงบ้างนะคะเพื่อที่จะช่วยกันเฝ้าระวังเตือนภัยป้องกันปัญหานี้นะคะ
ค่ะ ค่ะพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวไปคุยกับพี่บุญช่วยบ้าง
ครับผม
นะคะพี่บุญช่วยค่ะแหล่งท่องเที่ยวของเราเองเนี่ยแต่ละปีแต่ละปีนะคะมีเหตุการณ์คนจมน้ำหรือว่าเด็กจมน้ำนี่เยอะไหมคะบ่อยไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เยอะครับ
อืมแต่ว่าก็เคยมี
ไม่ไม่เยอะ ก็เคยมีอยู่ครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาได้หลายปีนะครับพอดีเรามีการปรับปรุงและก็แก้ไขกันมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
การอุบัติเหตุมันก็ลดลงนะครับ
ค่ะหาดศรีภิรมย์นี่อยู่ตรงบริเวณไหนคะช่วยแนะนำให้ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจ
คือ จากตัวเมืองไปประมาณสิบห้ากิโลนะครับไปถนนตาลสุมนะครับตาลถนนสมเด็จไปตาลสุมนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะลักษณะของหาดศรีภิรมย์เป็นยังไงคะ
คือมันเป็น เป็นแม่น้ำ แม่น้ำใหญ่แม่น้ำมูลนะครับ
ไหลผ่าน
ไหลไหลผ่านนะครับ
ค่ะ
ไปไปจดอยู่ที่โขงเจียมนะครับ
ค่ะ
คือมันมันเป็นลักษณะหาดตื้นเขินนะครับ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นแอ่งเป็นเป็นหลุมอะไรเราเรามองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าทางทางหาดผมเองครับในฐานะเป็นผู้รับผิดชอบผมก็มีมาตรการนะครับ
ค่ะ
ในในการป้องกัน ก่อนที่มันจะเกิดนะครับให้ให้กับเด็กโดยเฉพาะในช่วง
อืม
ปิดภาคเรียนนะครับเป็นพิเศษครับ
ค่ะ ค่ะ น้ำลึกไหมคะที่นั่น
ไม่ไม่ลึกครับประมาณประมาณ ห้าสิบเซนหรือเจ็ดสิบนะครับ
อืม
สูงสุดก็ไม่เกินเมตรห้าสิบนะครับ
ค่ะ แล้วมีเคสที่พอจะแนะนำได้ไหมคะ ว่ามีเหตุการณ์ที่จมน้ำนี่คือเกิดจากอะไรสาเหตุและจมได้ยังไง พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
คือ คือคือลักษณะที่ผ่านมามันเป็นลักษณะว่า
ค่ะ
อยู่ในวัยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับคำว่ากลุ่มเสี่ยงก็หมายความว่า
อืม
คือเป็นคนกินเหล้าเมาเมาสุรานะครับเมาเมาสุราส่วนส่วนใหญ่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือ
เมาสุราแล้วก็ลงเล่นน้ำ
เด็กเด็ก ลงเล่นน้ำครับเป็นตะคริวอะไรลงก็ไปไปตามลำพังนะครับ
ค่ะ
ไปตามลำพังก็เรียกก็ไม่กลับ นะครับ
อืม
มันมันเป็นลักษณะอย่างที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ แล้วอย่างเด็กๆ กรณีเด็กๆมีไหมคะ
เด็กๆก็ก็ไม่มีครับไม่ไม่มีเด็กๆผมก็พยายามกำชับให้ผู้ปกครองที่ติดตามมานะครับว่าให้ดูแล
อืม
เอาใจใส่ด้วยนะครับผมก็เน้นการประชาสัมพันธ์นะครับการประชาสัมพันธ์เป็นหลักนะครับตามจุดต่างๆที่มีจุดเสี่ยงนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งว่าการทำงานตรงนั้นทำอะไรบ้าง แล้วก็มีการเตือนอะไรยังไงกันบ้าง
ครับ
มาดูเรื่องของนโยบายในการที่จะดำเนินการป้องกัน แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องเด็กจมน้ำ นโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขเองเป็นไงบ้างคะ
ถ้าจะให้การ แก้ไขปัญหาจมน้ำได้ผลนะคะก็คงจะต้องเน้น ในการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะคะตั้งแต่ในระดับ
ค่ะ
บุคคลไปจนถึงในชุมชนมีส่วนร่วมนะคะโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐนะคะในท้องถิ่นนะคะก็จะต้องร่วมมือกันนะคะโดยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาถ้าเริ่มต้นในระดับบุคคลหรือว่าตัวบุคคลนี่นะคะก็คงจะเริ่มที่ผู้ปกครองเด็กนะคะที่จะต้องสอดส่องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดแล้วก็ให้คำแนะนำเด็กนะคะให้รู้จัก
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของทักษะความปลอดภัยนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงของแหล่งน้ำนะคะว่าถ้าเป็นแหล่งน้ำลึกนะคะหรือว่าน้ำไหลเชี่ยวหรือแม้แต่อย่างตัวอย่างของหาดศรีภิรมย์ซึ่งเป็นน้ำตื้นแต่ว่ามันจะมีในลักษณะเป็นน้ำเป็นทรายหมุนนะคะซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ ในเรื่องของความปลอดภัยในแต่ละแหล่งน้ำนี่ก็อาจจะทำให้ เกิดพลาดพลั้งเสียชีวิตได้นะคะหนึ่งในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะในเรื่องของการ ทักษะความปลอดภัยการเอาชีวิตรอดนะคะการลอยตัวในน้ำหรือว่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
การส่งเสริมภูมิคุ้มกันอย่างเช่นการฝึกว่ายน้ำในเด็กก็จะมีส่วนช่วยสำคัญ รวมถึงในเรื่องของการถ้าเราพบเห็นคนจมน้ำนะคะทักษะที่ควรจะสื่อสารให้เด็กรู้ความเสี่ยงแล้วก็ในเรื่องของการช่วยเหลือคงจะต้องร่วมกับทางโรงเรียนอย่างเช่น การใช้เทคนิคการตะโกนโยนยื่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะว่าถ้าส่วนใหญ่ที่เราเห็นเด็กเสียชีวิตก็คือลงไปช่วยกันนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะทำให้พลาดพลั้งแล้วก็เสียชีวิตเป็นกลุ่มนะคะก็อาจจะใช้ในเรื่องของการตะโกนให้คนที่อยู่ในละแวกนั้นมาช่วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการโยน อุปกรณ์ที่จะหาได้ง่ายในท้องถิ่นนะคะซึ่งก็ควรจะต้องมีการเตรียมไว้ในจุดเสี่ยงนะคะอย่างเช่นโยนในเรื่องของเชือกลงไปหรือว่าโยนในเรื่องของแกนลอนนะคะที่ว่าอาจจะใส่น้ำเพื่อให้มันมีน้ำหนักโยนไปให้เขาได้เกาะ พยุงตัวขึ้นมาหรือว่าเป็นห่วงยางห่วงชูชีพต่างๆหรือว่าในเรื่องของอาจจะใช้วิธีการยื่นเอาไม้อุปกรณ์ต่างๆนะคะหรือว่าเชือกรวมทั้งเข็มขัดหรือว่าผ้าขาวม้าที่พอมีได้กิ่งไม้ต่างๆเข้าไปช่วยดีกว่าที่จะเอาตัวลงไปช่วยแล้วก็กอดกันเสียชีวิตถ้าเราไม่มีทักษะในการ
อืม ค่ะ อืม
ช่วยเหลือนี่ก็คือในทักษะในเรื่องของในระดับบุคคลนะคะที่จะต้องปลูกฝังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในในส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ ภาครัฐต่างๆนะคะอย่างเช่นทางทางโรงเรียนนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะมีบทบาทในการปลูกฝังจิตสำนึก
ค่ะ อือฮึ
ให้แก่เด็กนะคะ
ค่ะ
อาจจะมีการบูรณาการเข้าไปในหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะ
อืม
อย่างเช่นที่ของ โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการเป็นโรงเรียนต้นแบบนะคะอย่างโรงเรียนปากน้ำเพราะก็จะมีบูรณาการการสอนแทรกเข้าไปในวิชา ลูกเสือหรือว่าเนตรนารีในเรื่องของการช่วย
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตเด็กหรือว่าการช่วยปฐมพยาบาลต่างๆแล้วก็สามารถสอดแทรกเข้าไปหรือว่าการใช้สื่อรณรงค์สอดแทรกเข้าไปในรายวิชาต่างๆการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในส่วนของหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่เองนะคะก็อย่างเช่นถ้าเรามีเด็กมาให้บริการรับวัคซีนหรือว่ามาตรวจพัฒนาการเด็กเราก็สามารถที่จะสอดแทรกองค์ความรู้เข้าไปด้วยหรือว่าถ้าเราไปเยี่ยมบ้านแล้วก็เจอกลุ่มเสี่ยงภาวะเสี่ยงเราก็ต้องให้คำแนะนำนะคะรวมทั้งภาคส่วนของที่เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขเราสามารถบูรณาการในการแจ้งเตือนภัยไปกับอาสาสมัครนะคะสาธารณสุขที่เขามีการสำรวจลูกน้ำยุงลายก็ไปดูภาชนะแหล่งน้ำที่เสี่ยงก็สามารถที่จะสอดแทรก
อืม ค่ะ ค่ะ สอดแทรกความรู้เข้าไป ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เตือนภัยด้วยถ้ามีกลุ่มเด็กเล็กที่คิดว่าการจัดการภายในบ้านอาจจะมีแหล่งน้ำที่เสี่ยง ก็จะได้ให้คำแนะนำนะคะ
ค่ะตรงนี้
แล้วก็
ค่ะ
ส่วนของในเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ถือว่าเป็นภาคส่วนสำคัญนะคะที่จะดูแลในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงของแหล่งน้ำ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ควรจะต้องมีการสำรวจแหล่งน้ำที่เสี่ยงแหล่งน้ำที่เสี่ยงนี่ก็อาจจะเป็นหมายถึงว่าเป็นแหล่งน้ำที่มีคนไปใช้ไปทำกิจกรรมทางน้ำเยอะ
อืม
ไปเล่นน้ำหรือว่ามีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำทีนี้เราก็ต้องมาหามาตรการร่วมกับชุมชนนะคะว่าเรา
ค่ะ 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 อืม
จะมีการแก้ไขปัญหาในแต่ละจุดยังไงให้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตอาจจะทำรั้วรอบ แหล่งน้ำที่เสี่ยงหรือว่าทำป้ายเตือนภัยทำทุ่นก็แล้วแต่บริบทของพื้นที่และส่วนสำคัญที่สุดก็คือต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะไว้ช่วยเหลือคนเมื่อเกิดภาวะ
ค่ะ อืม เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา
ฉุกเฉิน ค่ะค่ะจะได้มีอุปกรณ์
ค่ะ ค่ะ
ยื่นช่วยเหลืออะไรได้ทัน
ค่ะตรงนี้เป็นแนวทางมาตรการในการที่จะช่วยรณรงค์แล้วก็ป้องกัน
ค่ะ
แก้ไขปัญหาเรื่องเด็กจมน้ำนะคะ
ค่ะ
พูดถึงภาคส่วนของความร่วมมือนะคะ โรงเรียนก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน ท่านผอ.ครับ ไปยังไงมายังไงครับ เป็นยังไงถึงได้เข้ามาร่วมกับโครงการนี้คะผอ.
ครับ ตามมาตรการการรักษาความปลอดภัย ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ท่านได้มีมาตรการจัดทำมาตรการให้ทางโรงเรียนดำเนินการนะครับแก้ไขปัญหา การรักษาความปลอดภัย ให้กับนักเรียนในสถานศึกษานะครับและนอกสถานศึกษา
ค่ะ
ทางโรงเรียนมี ได้นำนโยบายนะครับมาตรการต่างๆมาใช้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาดำรงตำแหน่งนะครับ
ค่ะ
เราได้ให้ให้ความรู้นะครับกับนักเรียนเนื่องจาก โรงเรียนของเรานี่มีแหล่งน้ำ ทั้งแหล่งน้ำธรรมชาติและแหล่งน้ำที่ทางชุมชนได้จัดทำขึ้นเองโดยเฉพาะการ
ค่ะ ค่ะ
ขุดสระนะครับขุดสระใช้เครื่องมือนะครับมันไม่มีสโลป
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ทางโรงเรียนก็ได้ห้ามอย่าไม่ให้นักเรียน ไปเล่นน้ำโดยลำพังนะครับห้ามหนึ่ง
ค่ะ อืม
ถ้าไปเล่นน้ำหรือถ้ามีการตกน้ำจมน้ำ นะครับอย่าตระหนกอย่าตื่นตระหนกนะครับ ให้ยังดูก่อนว่าน้ำมันลึกขนาดไหนตามธรรมชาตินะครับ
อืม
คนจมน้ำนี่ถ้า ลงไปเฉยๆเนี่ย มันจะลอยขึ้นมานะ
ค่ะ
ถ้าเราไปกระตุ้นออกแรงนี่มันจะจมไปเลยนะครับ
อืม
เพราะสมัยเด็กๆนะครับผมไปเล่นน้ำนี่ เล่นน้ำบ้านของเราเรียกว่า ลอยแบบปลากระเดิดนะครับ ก็ลอยแบบเอาหลังลงนะเอาหลังลง
ค่ะ อ๋อ
มันก็จะฟูขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
นี่ ที่ไปจมน้ำส่วนมากก็ตระหนกตกใจนะครับไม่ยั้งนะครับไม่ไม่ยั้งดูใช้กำลังอย่างเดียว
อืม
ทีนี้ที่ เสียชีวิตส่วนมากไม่ใช่แถวบ้านเราส่วนมากก็หมดแรงนะครับหมดแรงก็จมไป
อืม เขาว่าทุกคนนี่คือเขาเรียกอะไรดิ้นดิ้นรนคือแบบกระเสือกกระสนเพื่อจะเอาตัวรอดไม่ให้ตัวเองจมน้ำซึ่งมันเป็นวิธีที่ผิด
อืมครับครับ ครับ ครับ ถูก ครับ
ค่ะ
ที่คนไปช่วยส่วนมากเนี่ยน้ำก็ไม่ลึกนะแค่
ค่ะ
เพียงเอวนะครับแต่ว่ามันหมดแรงมันก็เลยจมไปเลยนะครับ
ค่ะ อืมไปด้วยกันเลย
ครับ
ค่ะผอคะแล้วตรงนี้นี่บริเวณโรงเรียนของเราเองก็มีแหล่งน้ำสาธารณะนี่เยอะไหมคะ
แหล่งน้ำก็บุ่งสะพัง
ค่ะ
แล้วก็แม่น้ำมูลหาดศรีพรหมเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ ห้วยหนองสระที่เขา
ค่ะ ในหมู่บ้านในในชุมชน
ขุดไว้ ในชุมชนนะครับ
ค่ะที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ
ค่ะแล้วเคยมีเคสเหตุการณ์ที่เด็กๆไปจมน้ำอะไรแบบนี้มีไหมคะ
ไม่มีครับตลอดระยะเวลาที่ผมมาอยู่นี่ยี่สิบกว่าปีนี่ไม่ไม่มีเด็กจมน้ำ
อืม ค่ะ
ไม่มีเด็กไปเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ อืม
โดย
ค่ะ
ทั้งชุมทั้งเด็กเด็กเล็ก
อืม
และก็เด็กในโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ผมจะบอกเลยถ้าว่านักเรียนเสียชีวิตนี่ครูยังไม่ตามไปสอนนะ นะครับ
ค่ะตรงนี้ก็คือจากมาตรการที่ท่านผอ.ได้นำมาปฏิบัติภายในโรงเรียนด้วย
ครับ
วิธีการในการที่จะให้ความรู้กับน้องๆหรือว่าลูกๆนักเรียนของเราเนี่ยผอ.มีนโยบายยังไงบ้างคะตรงนี้
ครับก็ก็พอดีนะครับที่ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคที่เจ็ดครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้ามาพอดีนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยนำโครงการนี้ เข้าเสนอนะครับเข้าเสนอเป็นโครงการก็มีครูผู้รับผิดชอบนะครับก็
ค่ะ
คุณครูจิตติยาวิทยาขาวนะครับเราก็ได้สาธิตการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ
อืม
นะครับโดยเฉพาะการเตรียมการถ้าไปเล่นต้องมี เราต้องดูก่อนว่าสระน้ำนี่มีไม้มีอะไรที่จะ ช่วยเหลือเราได้ไหม
อืม
นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มะพร้าวอย่างนี้นะครับการใช้มะพร้าวมะพร้าวนี่มันจะลอยน้ำนะครับ ก็ให้ความรู้กิจกรรมแล้วก็แกนลอนนะ
ค่ะ อืม
การใช้แกนลอนถ้าไปจริงๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือผอ.กำลังจะบอกว่าเราก็มีการสอดแทรกวิธีการให้ความรู้กับเด็กๆด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปเล่นน้ำหรือว่าไปไปว่ายน้ำไปอะไรในในหนองน้ำสาธารณะอะไรก็ควรที่จะมีอุปกรณ์
ครับ ครับ ครับ
สำหรับชูชีพ
ครับ
ที่หาได้ในท้องถิ่น
ที่ ที่ท้องถิ่นเรามีนะครับ
ค่ะอย่างลูกมะพร้าวนี่เคยเห็นในละครในสมัยก่อนก็ใช้ลูกมะพร้าวแห้ง
ครับ
นะคะตรงนี้คือผอ.กำลังจะบอกว่าเรามีการสอดแทรกให้ความรู้กับเด็กๆตรงนี้ด้วยแล้วก็มีเป็นกิจกรรมที่จัดเป็นโครงการขึ้นมาเลย
ครับ ครับ
ให้แล้วเด็กๆเป็นยังไงคะตอบรับดีไหมคะเขาสนใจดีไหมคะ
ครับก็สนใจตั้งเป็นทีมงานนะครับเป็นทีมงานเป็นทีมงานขึ้นมาให้ความรู้ได้นะครับให้ความรู้ได้
ค่ะ อืม
ถือว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบนะครับ
ก็คือว่านอกเหนือจากคุณครูแล้ววิทยากรที่ให้ความรู้แล้วเด็กๆเขาตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเองแล้วตัวเด็กๆเองก็คือถ่ายทอด ความรู้ตรงนี้ต่อเพื่อนๆด้วยตัวเองด้วย ค่ะโอ้โหนี่ถือว่าเป็นต้นแบบจริงๆนะคะที่ที่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้ในส่วนของหาดศรีภิรมย์เองนะคะเรามีส่วนร่วมกับแนวนโยบายตรงนี้อย่างที่คุณเกษราบอกยังไงบ้างคะในการที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาเรื่องเด็กจมน้ำเนี่ยค่ะ
ครับ คือทางทางหาดนะครับ ผมมีมาตรการคือมีการรณรงค์นะครับ ก่อนมีการป้องกันก่อนที่มันจะเกิดนะครับว่าโดยการใส่เสื้อหรือว่าอุปกรณ์
ค่ะ อืม
ในการป้องกันนะครับ
ค่ะ
คือการจมน้ำนะครับ
อืม
นอกจากนั้นผมก็มีกิจกรรม คือเราจะเอา ชุมชน มามีการอบรม ผมก็ให้ทางทางจังหวัดครับ
ค่ะ
ทางอบต กับเกี่ยวกับในการมาอบรมเกี่ยวกับการป้องกันนะให้ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการได้ได้มีส่วนร่วมนะครับมีการอะไรผูกเชือกในการโยนเชือกอะไรมีอุปกรณ์ทางทางจังหวัดเขาเขาก็ออกไปสอนนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะก็คือว่าตัวผู้ประกอบตัวผู้ประกอบการเองก็ต้องมีความรู้ในการ
มีมีคนรู้ครับ
ที่จะช่วยเหลือเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ที่สุด
เขาเขาอยู่ใกล้ชิดครับนอกจากนั้นคือคือผู้ประกอบการเป็นเป็นคนสำคัญนะ
ค่ะ
เขาอยู่ใกล้ชิดกับกับคนท่องเที่ยวนะครับมีมีอะไร
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งผมก็มีศูนย์ ศูนย์ประสานงานคืออยู่ที่หาดนะครับเป็นศูนย์ประสานงานบอกว่ามีมีอะไรแล้วก็ผมก็เรียกเขาว่า
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างว่า ช่วงจะปิดเทอมนะครับ
ค่ะ
ผมก็เรียกผู้ประกอบการเข้ามามามาคุยนะ เราต้องกำชับในในเรื่องของเด็กนะครับปิดภาคเรียนเขาหลบพ่อหลบแม่มาเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ
อืม อืม คือต้องเป็นหูเป็นตาช่วยด้วย
ต้องเป็นหูเป็นตานะครับแล้วก็ในการ ใช้อุปกรณ์ผมก็
ค่ะ
ในปีที่ผ่านมาผมก็ให้ทางทางอบตเขามีนโยบายเอามาส่งเสริมคนแนะนำเขาเขาก็เอาลงมาเอาผู้ประกอบการเราเรามาฝึก
อืม
ฝึกเป็นเป็นเป็นต้นแบบในในในกลุ่มของผู้ประกอบการครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เห็นมีชูชีพแขวนไว้ที่ตามแพด้วย
คือตอนแรกไม่มีนะครับ
ค่ะ
คือคือพอดี ทางทางสำนักงานควบคุมโรคที่เจ็ดนะครับ คุณเจษฎาเนี่ยครับคือมันเป็นระบบเครือข่าย
ค่ะ อืม
ครับผมหาดก็เป็นเครือข่ายของสำนักงานนะครับควบคุมโรคที่เจ็ด โดยการร่วมมือร่วมใจกันมีการรณรงค์ ให้คนที่มาเที่ยวนะครับ ใช้ระบบ เป็นมาตรการออกมานะครับ
ค่ะ
เน้นการประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าวเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวผมมีหอกระจายข่าว
อืม ค่ะ
ได้ความอนุเคราะห์จาก
ค่ะ
ทางทางทางหน่วยเหนือทางเครือข่ายนะครับ ประชาสัมพันธ์นอกจากนั้นก็มี ประชาสัมพันธ์ทาง ทางน้ำ เราทำเป็นหุ่น
อืม ค่ะค่ะ
หุ่นพูดเป็นนะ
อืม
คือลักษณะมันเป็นรอยอย่างเงี้ยมันก็หมุนไปหมุนมา
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเออขอให้ฝากดูแลเด็กเด้อคนเมาสุราอะไรเป็นกลุ่มเสี่ยงให้ดูแลอย่างใกล้ชิด
อื ม ค่ะ
ก็เป็นลักษณะ อยู่ตลอดเวลาคือคือเราประชาสัมพันธ์ทางบก
ด้วย
มันไม่ค่อยได้ยินนะ
ค่ะ
เราก็ควบคู่กันไป
อืม
คือจุดใดที่ที่เด็กๆหรือคนส่วนใหญ่มันไปเล่นนะ ถ้าเป็นหลุม เป็น อะไรเป็นแอ่ง
อืม
เขาไม่สามารถมองเห็นนะไม่เหมือนทางบก
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเอา
ป้าย
ประชาสัมพันธ์ เอาเป็นโฟมอะไรเป็น ปักทุ่นนะครับลักษณะเป็นหุ่นนะครับ
อ๋อให้รู้ว่า ให้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นหลุมลึก
เป็นหลุมลึก
อืม
มีความเสี่ยงสูง
ค่ะ
คนอุบัติเหตุ บ่อยเขาลักษณะคนมันก็กลัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าว
อืม
จี้ลงไปนะครับตามจุดห้ามนะครับห้ามเข้าไปใกล้นะครับให้ห่างๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ในขอบเขตที่เรากำหนด
โอ้โห
เราเราก็ต้องมีมาตรการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือคือ ยกตัวอย่างเป็นเทศกาลคือช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนะครับทุกปี
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีหน่วยงานนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องไปดูแลเกี่ยวกับทาง ทางท่องเที่ยวบ้างแล้วก็ทางอบตเขามีปภอะไร
อืม ก็คือเหมือนว่าไป standby ในในตรงนั้นเพราะคนมันจะเยอะมาก
มีมีเรือ ครับครับ ครับส่วนใดที่ที่ที่เรามันเป็นคนพื้นที่เราเรารู้จักว่ามันจุดนี้มันเป็นจุดเสี่ยงเป็นเป็นหลุม
เราก็ต้องขอความร่วมมือ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องเอาคนคนของเรา
ไป
ไปปักหลัก
เฝ้าระวังอยู่ตรงนั้น
เฝ้าระวังในจุดนั้นนะครับ
โอ้โห ค่ะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะตรงนี้เนี่ยคือให้ความสำคัญกับความปลอดภัยด้วยของนักท่องเที่ยวด้วย
ครับ
นะคะ
คือคือที่ผ่านมาผม รู้นะครับว่าจุดใดที่มันอันตรายนะครับเพราะว่าเป็นคนในพื้นที่
อืม ค่ะค่ะ
เป็นคนรับผิดชอบแถวนั้นนะครับก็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 ดำเนินการเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะท้ายนี้ค่ะท่านผอค่ะช่วงปิดเทอมแบบนี้อยากจะฝากอะไรไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆมาคะ
เอาเอา ครับ
ครับในช่วงปิดภาคเรียนนี่ก็ขอให้ผู้ปกครองได้ดูแลนักเรียนนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนบ้านปากน้ำนะครับ โรงเรียนของเราไม่ได้ปิดประตูนะครับในช่วงปิดภาคเรียนเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าผู้ปกครองรำคาญนักเรียนรำคาญเด็กก็จะบอกให้ไปเล่นที่โรงเรียนนะครับ ถ้าโรงเรียนปิดนะครับถ้าโรงเรียนปิดไว้เด็กก็ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหน
อืม
ก็ไปเล่นน้ำนะครับไปเล่นตามทุ่งตามอะไรนะครับ
ค่ะ
ของผมนี่โอเพ่นนะครับโอเพ่น
อืม
เพราะว่าโรงเรียนในชุมชนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากไปถึงโรงเรียนต่างๆนะครับ โดยเฉพาะโรงเรียนใกล้เคียงที่มีเด็กไปจมน้ำอย่างนี้นะครับตกสระ ที่ใกล้เคียงก็มีเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็มีเหมือนกันก็
ค่ะ
กำชับผู้ปกครองนะครับกำชับผู้ปกครองอย่าไล่นักเรียนไป อย่าไล่เด็กไปเล่นตามทุ่งไร่ไปนาอย่านะไปเล่นในโรงเรียนเลยนะครับ
ค่ะ
มีลูกฟุตบอลให้เล่นนะครับ
อืมก็คืออย่าวางใจอย่าบอกไปไปไปหาเล่นที่ไหนก็ไปปล่อยปละละเลยอะไรขนาดนั้นบอกว่าไล่มาที่โรงเรียนดีกว่า
โอเค ครับครับ
นะคะ
อย่างเทศกาลนั่นออกพรรษาจุดประทัด ไล่ให้ไปจุดที่โรงเรียนนะ นะครับเราก็ไม่ว่าอะไรนะ
อืม
ไปจุดที่อื่นเขาก็ด่าเนี่ยเขาก็ดุมาจุดที่โรงเรียนเนี่ยครูก็ ได้ยินเสียงก็เชยอยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ให้เล่นที่โรงเรียนไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนมันหมดแล้วที่เล่น
ก็ ค่ะก็ดูไม่ปลอดภัยด้วย
ครับผม
ค่ะตรงนี้คือผอ.ก็อยากจะบอกว่าฝากผู้ปกครองให้ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยแล้วก็ใส่ใจในการดูแลลูกหลานด้วยช่วงปิดเทอมนะคะสุดท้ายค่ะพี่เกษราค่ะอยากจะฝากอะไรคะ
ครับ
ค่ะก็ถือว่าจมน้ำก็เป็นภัยเงียบนะคะก็อยากจะให้ผู้ปกครองนะคะช่วยกันดูแลสอดส่องบุตรหลานนะคะแล้วก็ เน้นในเรื่องของการฝึกทักษะการลอยตัวหรือว่าการว่ายน้ำให้เป็นก็จะเป็นภูมิคุ้มกันซึ่งจะเป็นของขวัญที่ติดตัวไปกับลูกหลานของเรานะคะ เผื่อเขาเติบโตขึ้นมาอาจจะไปที่แหล่งท่องเที่ยวเมื่อประสบเหตุเขาก็จะสามารถช่วยเหลือตนเองได้นะคะถ้าเรานึกย้อนหลังไปถึงรุ่นปู่ย่าตายายบางคนจะนึกว่าเออจะเรียนว่ายน้ำก็ต้องไปเรียนที่สระว่ายน้ำแล้วก็ต้องมีครูจ้างนะคะแต่ถ้าดูในอดีตนะคะปู่ย่าตายายก็สามารถที่จะสอน
ค่ะ
ลูกหลานว่ายน้ำได้ในแหล่งน้ำตามธรรมชาติในระหว่างประกอบอาชีพนะคะ
อืม
หาปูหาปลาอย่างนี้นะคะแต่พอมาดูยุคปัจจุบันนะคะเด็กก็จะใช้ชีวิตในเรื่องของการเล่นโทรศัพท์หรือว่าเล่นเกมนะคะหรือว่า บางส่วนพอไม่มีทักษะแล้วก็ชวนกันไปเล่นน้ำมันก็จะเป็นปัญหาตามมาได้
ค่ะ
เราจะทำยังไงที่จะฟื้นฟูภูมิปัญญาในท้องถิ่นที่จะสอดแทรกเข้าไปในบุตรหลานนะคะอย่างเช่นที่เห็นมาทางโรงเรียนเขาทำ อุปกรณ์สอนลอยตัวในน้ำอย่างเช่นที่น้องหญิงพูดว่ามีการใช้กะลาหรือว่าการใช้
ลูกมะพร้าวแห้ง
ลูกมะพร้าวแห้งถังน้ำที่เป็นแบบเป็นไม้สมัยก่อนนะคะแล้วก็สอนลอยตัวในน้ำอย่างนี้ค่ะก็อยากจะให้ได้บรรยากาศนี้กลับมานะคะให้คนที่มีทักษะมีภูมิปัญญาในท้องถิ่นมาช่วยกันบอกลูกหลานนะคะซึ่งมันเขาก็มีการสอนเป็นหมอลำเตือนภัยจมน้ำทำสารพันยะซึ่งมี
ค่ะ
ในการสื่อสารประชาสัมพันธ์ที่สำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะก็อยากจะส่งเสริมในการแก้ปัญหาแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะทั้งสามท่านที่มาพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาจากรายการหมดลงแล้วนะคะหญิงพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ